ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับโจนัทเดชกับพี่บีผางามนะครับ
บ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Backyard by บ้านผางามครับ นี่คือที่เที่ยวแห่งใหม่สุดนะครับของ Suanphueng ครับ
ว้าว
Adventure นะครับ
ก็พี่บีเป็นพี่ชายที่เคารพมานานวันนี้ก็มารีวิวเล่นเองเลยนะครับ
ขอเป็นเพื่อนนะ
อ๋อเป็นเพื่อนนะครับ
ขอเป็นเพื่อนนะเราไม่อยากแก่
อ๋อไม่ใช่เป็นพี่
นะครับ
วันนี้เรามีอะไรเล่นบ้างครับที่นี่เวลาเรามาแล้วเราจะคาดหวังอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ โอเคนะครับ ก็ที่นี่ชื่อว่า The Backyard นะครับ หรือว่าเป็นสวนหลังบ้านนั่นเองนะครับ เราเชื่อว่าความสุขในวัยเด็กของทุกคนเนี่ยอยู่ที่สวนหลังบ้าน เพราะฉะนั้นที่นี่ก็เป็นเหมือนสวนหลังบ้านที่แบบมีเนินอยากสไลด์อยากกลับมาเป็นเด็ก อยากจะโหนตามต้นไม้ทำอะไรทำ
แต่บ้านคนทั่วไปมันไม่มีสไลด์แบบนี้นะครับ
ครับ เฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะเราแบบเราลืมการเล่นกันเราลืมชิงช้าหลัง้บ้านใช่ไหม
โอ ใช่ใช่ใช่
เราลืมเนินที่แบบเราเคยวิ่งเล่นอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนอาจจะมีเนินทรายอะไรเงี้ยก็สนุกแล้ว
อะไรประมาณนี้ เราก็พอโตแล้วมันก็ใหญ่ตามตัวเราขึ้นมานี่นะครับ
แล้วเกมแรกกิจกรรมแรกมันจะมีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ ที่นี่ตอนนี้เรามีกิจกรรมบนภัย7อย่างนะฮะ7 อย่าง
อืม
อย่างแรกก็คือที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ นี่คือทาซานทัวร์หรือว่าเราก็จะเดินทางไปบนร่องนะครับ ตามต้นไม้ทั้งหมด 5 เส้นทางนะครับ
เป็นเหมือน zip line
เหมือน zip line นะครับเหมือน
ที่เรารู้จักกันนะ
zip line นะครับก็จะมีร่องแล้วก็มีสาย safe นะครับก็สำหรับคนที่เล่นกิจกรรมความสูงที่นี่นะครับมีข้อยกเว้นอย่างเดียวคือคุณต้องหนักไม่เกิน 2 ตันนะฮะหรือ 2,000 กิโลใช่ใช่
โอ้โห 2 ตัน มนุษย์เหรอครับ
นะใช่เราคือเราจำกัดเรารับอุปกรณ์รับได้แค่นั้นอะไรอย่างนี้
แปลว่า สลิงนี้หนามาก2 ตันนะครับได้
อะไรอย่างนี้ใช่ครับก็มันก็จะมีก็เรียกว่าอะไรนะขั้นตอนความปลอดภัยวิธีการจัดการอะไรเงี้ยนะครับ
ครับถ้าใครหนักถึง1 ตันได้ก็พิจารณาตัวนิดนึง
อะไรอย่างนี้นะครับก็นอกจาก zip line แล้วนะครับก็เราก็จะมีกระดานสไลเดอร์นะครับที่เห็นกระดานสีแดงเราก็จะลงเนินความยาวประมาณ
อันนี้ อ๋อ
30 เมตรทางด้านนี้นะครับ
30 เมตร
ก็มันก็จะไปตามรางนี้นะครับอันนี้ก็แบบว่าสำหรับแก๊งนะครับใครที่แบบว่าอยากจะวัดความเร็วกันแข่งกันเลย4เส้นทางได้พร้อมกัน
พร้อมกัน4 เส้นครับ
ใช่ประมาณนั้นนะครับเรามีหน้าผาจำลองนะครับนี่ครับเรามีหน้าผาจำลองที่แบบให้ปีนกันแล้วก็จะปีนแข่งกันก็ได้หรือแบบจะได้แบบว่าอยากทดสอบกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันไปได้ไกลแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยก็จะได้แบบใส่รองเท้าปีนผาลองปีนให้ความรู้สึกเหมือนกับนักปีนผาจริงๆเลยว่าเขารู้สึกยังไงกันนะครับ
ด้านโน้น ครับแล้วต่อไปครับผม
ตัวต่อไปครับตัวที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่ว่าบอกได้เลยว่าเขามีของนั่นก็คือชิงช้ายักษ์นะครับหรือว่าเนี่ยตัวนี้ก็คือเราก็จะให้นั่งชิงช้าแล้วก็จะมีสายรัดเอวรัดขานะครับ
โอ้ อ๋อ save ไว้นะ
ใช่รอบแรกเราจะหันหน้ามาด้านนี้เพื่อจะแบบถ่ายรูปกับวิวล้านลา
อ๋อสวยๆเหมือนที่อินโดนีเซียใช่ไหมครับ
อะไรเงี้ย แบบว่าเพลินหน่อยเหมือนที่อุบุดใช่ครับอันนี้จะเหมือนชิงช้าบาหลีที่อุบุดนะครับ
อ่า โอ้ โอ
ประมาณนั้นแต่พอเสร็จแล้วครับเราจะหันหน้ากลับไปแล้วก็ใส่อุปกรณ์เสร็จปุ๊บก็เต็มเหนียวเลยครับ
้ ถ้าไม่ล้างไว้ก็ลงน้ำเลย
ครับ อะไรประมาณคือพอเราล้างไว้อะเราสามารถไปที่สุดชิงช้าเราเนี่ยสามารถเนี่ยบางคนนะขาขึ้นไปแตะกิ่งไม้ข้างบนเลย
อ๋อ แม่เจ้า
แม่เจ้า
คุณ
เ
เดี๋ยว
พระคุณพระ
ดี๋ยววันนี้ใครอยากเห็นพี่โจขาแตะกิ่งไม้แล้วก็กด
อ๋อ
1111111 มาแล้ว
ครับคนหนึ่งครับครับได้ครับโอเคจะลองเป็นหนูนะครับเป็นหนู
อะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมง่ายๆ แบบคนที่แบบยังไม่เคยผจญภัยอย่างเช่นการยิงธน
ยิงธนูเอานี่ของชอบผมยิงปืนด้วย
ู ยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวที่7ของเราจะเป็นสนามอยู่ทางด้านนู้นนะครับไว้เดี๋ยวเราอาจจะมีตัดภาพคลิปมาให้ดูนั่นก็คือ
อ๋อมีคลิปเป็น
มีคลิป
สนามยิงปืนเจล
สนามปืนเจล
มันต่างกันยังไงฮะไอเจลเนี่ยฮะ
ครับ
คือเวลาเราพูดถึงสนามยิงปืนเนี่ยครับ พอพูดถึงมันก็จะมีเพนบอลกับบีบีแต่ว่าเพนบอลคนก็กลัวชุดเลอะอะไรอย่างนี้เจ็บด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มัน เลอะแล้วมัน ค่อนข้างแรงนะมันลูกมันใหญ่มันเจ็บ
ใช่ใช่แต่ว่าปืนเจลเนี่ยก็คือมันจะไม่เลอะเหมือนเพนบอลไม่เจ็บเหมือนบีบีกัน
คือเบาเบาลงแต่ว่า
ครับ เบาลงมันจะอยู่กลางๆระหว่างสองตัว
มันเป็นนุ่มๆเป็นเจลนุ่มๆ
ใช่ใช่
ยิงไปแล้วไปเป๊ะแล้วแตกแล้วไม่เลอะ
ใช่ ใช่
เอาเวลาเล่นกันเนี่ยนะครับมันไม่เจ็บมากมันเจ็บใจ เวลาเล่นนะเราจะรู้สึกแบบว่านี่เป็นกิจกรรมเดียวที่แบบเราสามารถสาดกระสุนใส่เพื่อนได้แบบอย่างไม่รู้สึกผิดอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> คือแบบว่ามีความโกรธแค้นอะไรในใจเนี่ยมาระบายกันในเกมนี้
อะไรเงี้ย ผม เชื่อไหมเพื่อนที่แบบมาเป็นกลุ่มกันเนี่ยพอมาถึงเข้าไปเขาจะมีทุกอย่างยกเว้นจริยธรรม
ครับ อ่า
<laughs> นะครับ คือแบบว่าแบบ สาดกระสุนอะไรใส่กันนะเราจะ
เป็นเกมที่ผมกดไลค์ให้เลยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมา
<laughs> ใช่ไหม
ครับนะครับ
เราต่อให้เป็นเพื่อนที่เรารักกันเรารู้สึกมันจะมีบางมุมที่กูอยากสาดกระสุนใส่หลังมันจังเลยอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ปลดปล่อยข้างในตัวเราออกมานะ
ได้ครับเอามาระบายอารมณ์นะได้ครับ ครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมแรกก่อนเลยใช่ไหมครับ
ครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปกิจกรรมที่ชื่อว่าทาซานทัวร์ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
เจอกันครับ